โอ้ โอ้ อะไรแวบๆเฮ้ยบันนี่
ฮ่า สวัสดีครับทุกคนโอ้ยชนหูเป็นไงแรงปะนี
โว้ ว โอ้โห
่
นี่เธอจะไปแข่งรถเหรอบันนี่
เปล่าพอดีฉันได้รถใหม่มาดูดิดิฟได้ด้วยอย่างเจ๋งชายเกิลโอ้โหดูท่านั่งฉันก่อนเป็นยังไงทุกคน
โอ้โหย โอ้ โหยท่านั่งอย่างเท่ว่าแต่เธอขับรถคันนี้เธอไม่ต้องจับพวงมาลัยอุ้ยไม่ต้องจับแฮนด์เลยเหรอบันนี่
โอ้เป็นรถการใช้พลังจิตชายเกิล
เฮ้ย
มีแค่ฉันเท่านั้นที่ขับได้อะโดยการใช้พลังจิตอะดูดิครับทุกคนโอ้ยให้ตายเถอะ
โอ้โหย มาแล้ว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 โอ้โหย
นี่ ดิฟ สนุกกับชายเกิลโอ้โห
อย่างเจ๋งเลยอะ
เจ๋งมากอะฉันว่าชายเกิลเธอสนใจจะขับดูแม่
เอ้ย
ชน
เฮ้ยไม่สนน่ะ
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวฉันเอารถเธอไปคว่ำอีกบันนี่
เฮ้ยไม่เป็นไรนะลองขับดูสักหน่อยเถอะ
ไอ้จริงเหรอ
เอ้ยลองดูชายเกิลลองดูขึ้น
เอ้ยไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไร ฮ่า
โอ้โหอย่างเท่อะไปเลยชายเกิล
โอ้ยโอ้ยบันนี่หัวฉันหาย
โอ้โหหัวเธอหายไปไหนเนี่ย โอ้โหชะตาเธอขาดแล้วฉันว่าลงเลย
โอ้ยฉันก็ว่างั้นแหละนั่งรถเธอทีไรหัวหายตลอดเลยอะ
นั่นนะดิชะตาขาดอย่างนี้อย่าขับเลยชายเกิล
โอ้ยบันนี่เธอขับไปเถอะ
ได้เดี๋ยวรถไปเก็บก่อนเริ่มหิวแล้วชายเกิลไปหาอะไรกินกันแม่
โอเคเลยบันนี่
ลงจอดรถชายเกิลนี่เอาเข้าไปจอดได้ปะ
ได้ได้ได้เปิดเลยว้าย
โอเค โอ้ยรถยกล้อ <laughs> นี่รถมาจอดโอเค
แล้วเธอก็ออกมาบันนี่เดี๋ยวฉันจะได้ปิดรั้วให้
ได้เลยโอ
โอเคเรียบร้อ้ย
ยอย่างเจ๋งอะชายเกิลสุดยอดมากเลยรั้วนี้มันอัตโนมัติเนาะ
เฮ้ยใช่เลยนี่แค่เข้าไปใกล้ๆก็เปิดแล้วเนี่ย
โว้ ว้าวอัตโนมัติ
อุ้ย <laughs> บันนี่เธอโดนทับไปเลยอะ
ให้ตายเถอะไปกินข้าวดีกว่าปึ๊บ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปึ๊บ
แอบเห็น
นี่บันนี่ ฉันแอบเห็นเธอนะทำอะไรอยู่อะ ไอ้ลุงเห็นได้ยังไงเนี่ย
โอ้โหมองจากทางนี้โผล่มาแต่หูแค่เห็นหูก็รู้แล้วว่าหูเธออะบันนี่
ชายเกิลเธอก็เห็นเหรอ
เห็นสิทุกคนเห็นใช่ไหม
ใช่ ลุงก็เห็นบันนี่จะทำอะไรเนี่ยอ๋อบันนี่ก็แค่จะมากินป๊อปคอร์นนะ
เฮ้ยแล้วต้องแอบด้วยเหรอเนี่ย
แฮ่แต่ว่าไม่ทันแล้วลุง อยู่ที่บันนี่เรียบร้อยแล้ว
โอ้โหย
เย่เย่โอ้ยบันนี่นี่เธอเป็นเด็กไม่ดีนะไม่ยอมขอฉันก่อนโอ้ยบันนี่ก็ขอลุงตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าอยากกินป๊อปคอร์นอ้าวลุงก็คิดว่าจะกินป๊อปคอร์นตั้งแต่เมื่อวานแต่เมื่อวานบันนี่ไม่ได้กินนะก็ใช่ไงลุงก็คิดว่าเมื่อวานก็จบไปแล้วอ๋อไม่ใช่การขอนี่คือมันอยู่จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตบันนี่เลยนะคุณลุง
โอ้โห
อ้าวแสดงว่าขอหนึ่งครั้งนี่กินได้ยาวเลยอะดิว้ายคุณลุงรู้ได้ไงเนี่ยโอ้ยจะเสียท่าบันนี่ซะแล้ว
โอ้โห
เฮ้เย่ดีใจกับฉันหน่อยชายเกิล
งั้นอย่างนี้เธอก็ได้กินป๊อปคอร์นตลอดชีวิตเลยละสิ
เย่ได้กินเต็มที่ไปเลยวู้
โอ้ยโอ้ยบันนี
กินเต็มที่ไปเลยชายเกิลเธอไม่กินเหรอทำไมยิ่งกินเลือดยิ่งลดอะชายเกิล
่ โอ้ย นั่นสิเธอนี่ทำอะไรฉันเนี่ยโอ้ย
ลุงครับวันนี้หิวมากเลยลุงอยากกินไก่สเต็กไก่ใหญ่ๆอ่ะโหไม่ได้กินสเต็กไก่ลุงมานานแล้วอ่ะ โอ้ยได้เลยเดี๋ยวลุงไปจัดการให้แจมว้าวไปเลยพวกเธอไปนั่งรอที่โต๊ะเลยโอ้โห
โอ้ยได้เลยลุง
ได้เลยลุงไปชายเกิลไปนั่งรอที่โต๊ะกันดีฟ่า
ไปไปไปมานั่งโต๊ะนี้เร็วบันนี่
ได้เลย รอแป๊บนะพวกเธอสองคน
จ้าลุง
พร้อมเสิร์ฟแล้วบันนี่กับชายเกิล โอ้ยมีทั้งพิซซ่าอ้าวฉันทำหล่น
เฮ้ยบันนี่เธอทำหล่นหรือเธอแอบกินไปเนี่ยฮะ
ไม่ได้แอบกินแต่มันหล่นเจ๊ก็ดูใต้โต๊ะสิ
โอ
นี่ไง้ นี่เดี๋ยวฉันหยิบขึ้นมาให้ชายเกิลเธอกินนะ
เอ้ยหล่นพื้นมันแล้วกินได้ไงอะเป็นเชื้อโรคส
กินได้เชื้อโรคยังไม่ทันรู้
ิ เอาบันนี่เธอทำน้ำสับปะรดของฉันหล่นอีก
ไม่
หืม
ฉันไม่ได้ทำฉันแค่เอาพิซซ่าขึ้นมา
โอ้โห
นี่บันนี่ชายเกิลทำไรไอ้รีบกินนี่เดี๋ยวมันจะเย็นเอานะ
โอ้ยโอ้ยงั้นรีบกินเลยเดี๋ยวไม่อร่อย
โอเคกินดีกว่างำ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 อร่อยครับน้ำสับปะรดนี่อร่อยมากเลย
อืม
โอ้ไก่ก็อร่อยใจก็เธอกินว้าว
ว้าฉันกินพิซซ่าไปแล้วเฮ้ยแต่พิซซ่าเธอทำหล่นเมื่อกี้นี่นาบันนี่
แต่มันอร่อยมากเลย ว้ายใจเกิล
โอ้
<laughs> สมน้ำหน้าพวกเธอนี่ทะเลาะอะไรกันอีกแล้วเดี๋ยวทะเลาะกันตลอดเลยอ๋อเปล่าเราหยอกกันเฉยๆลุง
ย ใช่ใช่ลุงไม่มีอะไรแค่เสียงดังเฉย
โหกินอิ่มแล้วอยากเล่นต่อแต่ว่าเบื่อแล้วไม่อยากขี่มอเตอร์ไซค์เมื่อกี้แล้วอ่ะเราจะหาอะไรทำดีนอชายก็รู้เปล่า
ๆฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะอืม
พวกเธอไม่มีอะไรทำใช่ไหม ใช่ครับลุง
ไม่ใช่ลุงลุงมีอะไรให้ทำหรือเปล่าวะ
เห็นเขาว่าตรงศาลากลางอ่ะเทศบาลอ่ะมีงานจัดแสดงมินนี่มิกกี้กูฟี่หลายๆตัวเข้ามาจัดแสดงเต็มไปหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอลุง
อุ้ย ลองไปดูสิแต่มันเป็นแนวสยองขวัญเลยนะคนเขาไม่ค่อยอยากไปกันอ่ะพวกเธอถ้าชอบไปก็ลองไปกันดูนะ
เฮ้ยชายก็เป็นแฟนคลับ Mickey Mouse เลยแหละ
โอ้ยบันนี่เป็นแฟนคลับมินนี่ด้วย
โอ้ย เอ้ยงั้นอย่างเงี้ยเราต้องไปแล้วถึงจะสยองขวัญก็เถอะ
ได้เลยเราต้องไปดูกันไปเลยจ้าวู้นี่ชายเกิลเดี๋ยวก็ถึงตรงนี้ก็เลี้ยวขวาก็ถึงที่งานที่เขาจัดแสดงแล้ว
จ้า โห
โว้ ว
เต็มเลยอะ
ใช่ โอ้โหดูสิมันเคลื่อนไหวได้ด้วยแฮะ
โอ้ ย ใช่ใช่ใช่ดูดิมือมันขยับได้ด้วยอะ
เว้ย ไอตัวนี้ทำอะไรตบหัวตัวเองทำไมเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้โหกลไกเขา
โอ้โหจะว่าไปมันก็สยองขวัญอยู่นะเนี่ยบันนี่
ใช่โอ้โห
โอ้โหย
กลไกเขาแบบดีมากเลยนะไหนลองไล่มาทีละตัวดีกว่าชายเกิลฉันว่า
เฮ้ย
นี่อะไรเนี่ย Mickey Mouse ตาโบ
เฮ้ยใช่ดูดิเป็นลูกกระตายกับลูกกระตาคนเลยอะ
อุ้ย ใช่ เฮ้ยตัวนี้ฉันจำได้ชายเกิลฝั่งนี้ อันนี้เป็น Mickey Mouse สมัยที่เพิ่งออกมาใหม่ๆเขาก็จะวาดการ์ตูนประมาณนี้แหละ
อ๋อแล้วก็เป็นขาวดำด้วยแน่เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ส่วนตัวนี้ฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะมือขาดด้วยนะสีเขียว
มือหายไปข้างนึงอะ
ๆนั่นนะดิโอ้โหส่วนตัวนี้ยังตบกระบาลตัวเองอยู่เลย <laughs> อุ้ยอันนี้เป็น
<laughs>
Mickey Mouse ภาคปัจจุบันอุ้ยไม่ใช่แล้วทำไมมันดูน่ากลัวจังเนี่ย
โอ้ยตามันโบอ่ะบันนี่
ใช่อย่างที่ลุงว่าเลย
ดูดิ อุ้ยนี่มันงานแสดง Mickey Mouse สยองขวัญจริงๆด้วยอะ
โอ้ยมินนี่ก็น่ากลัวน่ากลัวดูสิหูดูฟันดิอย่างกับฟันมนุษย์เลยอะ
ใช่ หุยแถมดูตาสิบันนี่
โอ้โหตาโบ
ไม่มีตาขาวเลยอะ
เลย โอ้ย Mickey Mouse ตัวนี้ก็เหมือนกับผ่านห้องเย็นมา
เฮ้ยใช่
มินนี่ตัวนี้ก็กางแขนอยู่โอ้โหตัวขาวขาวบวกสีฟ้าอากาศเย็นเหมือนกันเลยมาคู่กันเลยกับตัวนู้น
หุยแล้วก็ดูฟันดีคล้ายๆกันมินนี่เมาส์ตัวนู้นเลย่อะหุย
ใช สองคนนี้มาคู่กันแน่นอนเลยเนี่ยไหนจับไปอยู่ใกล้ๆกันดี
โอ้ย ไหนไหนไหนเอ้ยใช่ใช่ใช่มันมาเป็นคู่
ฮ่า โอ้โห
อุ้ยบันนี่แล้วดูนี่ดิ
อ้าวโดนัลด์ดักทำไมเหลือแต่หัวเนี่ย
เอ้ย เฮ้ยสยองจริงแหละมีแต่หัวอย่างเงี้ย
นั่นนะสิ
หุยนี่ถ้าฉันเจอตอนกลางคืนนะฉันหลอนมากเลยอะบันนี่
ฉันก็คิดว่าฉันคงหลอนเหมือนกันแหละชายเกิลโอ้โหตัวนี้ดูปกติสุดแล้วแต่ว่าสีมันไม่ใช่อ่ะเนาะ
เออทำไมสีมันดูแบบดำดำทะมึนทะมึนเหลืองเหลืองอย่างกับแช่ฟอร์มาลีนมาอย่างนั้นแหละ
โอ้โหจริงด้วยชายเกิลส่วนตัวนี้กำลังกลุ้มใจอะไรอยู่ก็ไม่รู้
ทำไมขามเท้ามันใหญ่จัง
นั่นนะดิ
เฮ้ย
โอ้โหตัวต่อมานี่คืออะไรเนี่ยชายเกิลตัวนี้ฉันไม่รู้จักเนี่ย
มันดู หลอนทุกตัวเลย มันคล้ายๆมินนี่เมาส์เลยนะแต่ว่า
มันคือออเทนเซีย
อ๋อ
อันนี้คือกระต่ายน้องกระต่ายบันนี่ไม่รู้จักโอ้ยใส่หัวใหญ่เลย
โอ้ยแต่หน้ามืดไปหน่อยนะมองไม่เห็นเลยอ่ะ
นั่นนะดิโอ้ยตัวนี้ก็น่ากลัวตาโบเชียว
เอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
เอว่าแต่งานนี้มันน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยไม่มีใครมาเลยอ่ะ
อืมฉันก็ว่างั้นแหละบันนี่
โอ้โห
โอ้โห
ตุ๊กตาพวกนี้มันขยับได้ด้วยอย่างเจ๋งอะชายเกิลเนาะ
ใช่ดูดิมันขยับกันอีกแล้วบันนี่มันเดินด้วย
เอ้ย ฉันว่าไม่ใช่แล้วชายเกิลอะไรเนี่ย
ฮะ เฮ้ย
เอ้ย
อุ้ยมันกระโดดขึ้นไปข้างบน
วาย
ว้าย
วายเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้ยนั่นสิ
โอ้ยชายเกิลมาตามเรามาตลอดเลยอะ
เฮ้ย บันนี่ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย
ถึงมันไม่เดินมันก็ตามเรามาเต็มเลยหันไปดูสิโหยวาร์ปใหญ่เลย
โอ้ย มันอยู่กันเป็นกองทัพเลยอะบันนี่
นั่นนะสิมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
แล้วทำไมมันไล่แต่เราอะเอ้
ว้ายโดนหลอกอีกแล้ว
ยมาอีกแล้ว
โอ้ยดูดิมันไปหลอกคนอื่นต่อแล้วโอ้โหเมืองนี้โดนปกคลุมไปด้วยเหล้า
โอ้ย Mickey Mouse หลอน
โอ้
เฮ้ย
ยผู้ชายเก้าเธออยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยบันนี่ฉันอยู่ตรงริมทะเลอะว้าย
ว้ายมันตามมาหลอกฉันอีกแล้ว
มันก็หลอกฉันเหมือนกันหุย
ผู้ชายเก้า ตอนนี้ฉันอยู่ริมทะเลอ้ายจะโดนหลอกอีกแล้ว
มันหลอกเธออีกแล้วเหรอเฮ้ยว้ายบันนี่ฉันว่าไม่ว่าเราจะเกิดใหม่กี่ครั้งมันก็หลอกเราตลอดเวลาเลยอะ
นั่นนะดีชายเกิลชายเกิลฉันอยู่นี่ชายเกิลวิ่งมา
เธออยู่ไหนเธออยู่ไหน
วิ่งมาเร็ว
เออเอ้ยฉันเห็นเธอแล้วบันนี
มาเร็ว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 เร็ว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 
เฮ้ยเราต้องรีบไปถึงกันก่อนเฮ้ยมันไม่มาหลอกเราแล้วอะ
เฮ้ย รอบนี้ใช้ได้มันไม่มาแล้ว
ใช่
ฉันว่ารอบนี้เราต้องจัดการมันดีกว่าชายเกิลเตรียมปืนเลย
สบายใจแล้ว ฉันว่ามันต้องหลอกเราจนสมใจแล้วแน่เลยอะ
นั่นนะดิชายเกิลเฮ้
โอ้ ยบันนี่ว้าย
ย โอ้
หุยมาไม่ทันตั้งตัวเลย
ย ขนลุกขนพองหมดเลยอะชายเกิลเมื่อกี้
หุย ใช่
โอ้ยไม่ได้รอบนี้เราต้องจัดการขั้นเด็ดขาดโอ้ยชายเกิลดูสิมันกระโดดทยอยมาเต็มเลยตอนนี้เราอยู่บนตึกเพื่อที่จะล่อมันมานะครับ
อุ้ยบันนี่ในเมื่อเราอยู่ข้างบนนี้แล้วเราต้องจัดการมันก่อนแหละก่อนที่มันจะมาหล่อกเรา
ใช โอ้ยแต่เลือดมันเยอะมากเลยนะชายเกิลเป็นแสนเลยนะ
อุ้ย
เราต้องยิงถึง10 นัดมันถึงจะตายเนี่ยละตัวโอ้ยยิงอย่างนี้ไม่ได้การแล้วฉันว่า
อุ้ยแล้วมันก็กระโดดกระโดดใหญ่เลยอะ
ใช่โอ้ยโอ้ยหมาใหญ่เลยนี่แน่นี่แน่นี่แน่เฮ้ยชายเกิลว้ายฉันก็โดนห้ลอกอีกแล
นี่แน่ ว้ายโดนหลอกอีกแล ว้
ว โอ้ยชายเกิลโอ้ยมาเต็มเลย
เฮ้ยบันนี่มันยังมากันอีกเต็มเลยอะอุ้ย
เจ้ามิกกี้ตัวนี้มันจะกระโดดน้ำชายเกิล
ยิงไปมันไม่สะเทือนเลยอะ
นั่นนะสิฉันว่าหนทางเดียวที่เราจะรอดจากพวกมันได้
ก็คื
นั่นก็คือ
ออะไรบันนี่
นี่เลยชายเกิล
เธอจะทำอะไรก็รีบทำเลยก่อนที่มันจะหลอกเราอีกรอบนึง
ดูสิ ระเบิดมาจากท้องฟ้าหลังจากนั้นก็จะนี่นะ
เฮ้ ยหายไปหมดแล้ว
เย้ฉันยอมเสียสละเพื่อทุกคน
โอ้โห ขอบคุณมากเลยนะบันนี่
ถ้าใครใจดีกดไลค์ให้บันนี่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย